อุทิศร่างกายให้โรงพยาบาล ผู้ถาม กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกคิดจะบริจาคร่างกายให้แก่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เพื่อให้แพทย์ไว้ศึกษา แต่ขอกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า การที่จะบริจาคร่างกาย อุทิศร่างกาย ให้แก่โรงพยาบาลหลังจากตายแล้ว ลูกก็ปรารถนาว่า เมื่อตายไปแล้ว เขาเอาร่างกายไปแล้ว ลูกขอไปสู่พระนิพพาน การอธิษฐานอย่างนี้ จะพอมีผลไปพระนิพพานชาตินี้หรือเปล่าเจ้าคะ หลวงพ่อ ยังตบยุงหรือเปล่า ผู้ถาม ไม่รู้เลยนะครับ หลวงพ่อ ไม่รู้สิ ผู้ถาม เพราะว่าส่วนมาก ปากก็ว่าจะไปนิพพาน แต่ หลวงพ่อตบแผล ค่อยๆ ลดอารมณ์ที่จะทำลายศีลห้าลง ให้ศีลห้าทรงตัว ถ้าศีลห้าทรงตัวแล้ว หวังนิพพานได้แน่นอน ผู้ถาม ต้องมาจับจุดที่ศีลห้า หลวงพ่อ ใช่ใช่ใช่ ถ้าศีลห้าทรงตัวเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันแปลว่า ผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน เวลาจะตายจริงๆ จิตก็เข้าถึงอรหันต์ทันที ตอนนั้นก็ตายไปนิพพานทันที